มันจะมีกระแสคือกระแสตอนนี้เนี่ยมันจะมีกระแสเกี่ยวกับนางงามเอ่อที่มีปัญหาอยู่นะคะกับผู้จัดการร้านเอ่องานเอ่อนางนางงามเนี่ยค่ะ ก็อันนี้เนี่ย อันนี้ไม่เกี่ยวกับเกดนะคะ เกดจะมาพูดในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเกดแล้วก็ Muse by Metini นี่ Muse by Metini นะคะ ซึ่งจะมีหลายๆคน นะคะในตามเพจนางงามทั้งหลายนะคะหลายๆเพจเนี่ยได้พูดบอกว่า ในเมื่อเอ่อน้องเอมมี่กับน้องอแมนดา นะคะเป็นลูกศิษย์ของ Muse by Metini คือเป็นลูกศิษย์ของแม่เกดเนี่ยนะคะ ว่าเอ่อ ถ้าแม่เกดไปเป็นกรรมการ วัน prelim กับวันเอ่อวัน final แล้วถ้าน้องสองคนนี้ เข้ารอบ มันจะดีเหรอ นะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ อย่าเข้าใจผิดนะ คือน้องๆนะคะที่มาเรียนกับแม่เกด ทุกคนเสียตังค์หมด นะคะ เสียตังค์มาเรียน นะคะ เกดไม่มีส่วนอะไรกับน้องๆเลยนะคะว่าน้องถ้าน้องเข้ารอบน้องได้ตำแหน่งหรืออะไรก็ตามนะคะ เอ่อไม่มีผลได้ผลเสียอะไรตรงนี้เลยนะคะ น้องๆมาเรียนการเดินแบบนะคะกับ Muse by Metini นะคะ แล้วก็เสร็จแล้วก็ก็เนี่ยค่ะนะคะ ก็คือเป็นลูกศิษย์ของ Muse by Metini เกดไม่ได้อยู่ในทีม เบื้องหลังของเขาไม่ได้อยู่ในทีมปั้นของเออเขาเรียกอะไร ไม่ได้เป็นผู้จัดการน้องๆหรืออะไรใด ๆ ทั้งสิ้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่า คือน้องมาเรียนแล้วก็แค่นั้นนะคะ อยากจะบอกว่า เป็นเหตุผลนี้นะคะ ที่เกดตัดสินใจว่าปีนี้เกดไม่ไปเป็นกรรมการ นะคะ ในรอบ prelim หรือ final นะคะ ถึงแม้ว่าเกด เกดเป็นคนที่ชัดเจนแล้วเกดแฟร์ นะคะ ไม่ว่าเกดจะทำอะไรก็ตาม เกดแฟร์ไม่มีตุกติก ไม่มีอะไร ไม่มีแบบว่าเอารู้จักคนนี้เลยต้องให้คะแนนอะไรเงี้ยไม่บอกชัดเจนเลยว่าเกดเป็นคนหนึ่งที่ทำอะไรเนี่ยเกดต้องการความแฟร์เกดไม่มีการ favor นู่นนี่อะไรทั้งสิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเอ่อ เกดอยากจะบอกว่าเกดตัดสินใจไม่ไปเป็นกรรมการเพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่ต้องการให้น้องสองคนนี้ เอ่อเขาเรียกอะไร มีเอ่อ ทัวร์เหรอ ทัวร์ลง อยากให้มันแฟร์ ที่น้องจะได้ เข้ารอบหรืออะไรก็ตามเนี่ยด้วยความแฟร์นะไม่ต้องการให้คนคิดว่าอ่ะลูกเกดไปนั่งอยู่เป็นกรรมการแล้วอ๋อได้เพราะว่าเป็นลูกลูกเกดหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะคือไม่ต้องการให้มันมีดราม่านี้เพราะฉะนั้นเกดก็เลยตัดสินใจไม่ไปนั่งแพนเนลกรรมการนะคะชัดเจนไหมคะทุกคนนะคะเพราะว่าเห็นในในเพจของนางงามหลายๆคนในหลายๆเพจนะคะทักกันเข้ามาแล้วก็พูดอย่างนี้เกดไม่ต้องการให้ดราม่าไปถึงเด็กนะคะไม่ต้องการให้เอมมี่มีดราม่าไม่ต้องการให้แมนด้ามีดราม่าไม่ต้องการให้น้องแบมมีดราม่าเพราะฉันบอกตรงนี้เลยให้ชัดเจนว่าเพื่อพวกคุณที่ชอบเขียนชอบพิมพ์ชอบอะไรชอบแบบว่าดราม่าชาวบ้านไม่ต้องดราม่าเด็กสามคนนี้นะคะเพราะว่าดราม่าไม่มาอยู่ตรงนี้แน่นอนคุณจะไปดราม่าอะไรที่อื่นก็เชิญนะคะให้ชัดเจนเลยเพราะฉะนั้นบอกได้เลยนะคะว่าเชียร์น้องๆทุกคนนะเชียร์คือไม่จำเป็นจะต้องเด็กเป็นเด็กจาก Muse by Metini นะคะหรือลูกสาวหรืออะไรคือเกดก็เป็นคนหนึ่งเหมือนแม่ปุ้ยเหมือนพี่นะนะคะเหมือนทุกคนในเมืองไทยเราต้องการผู้หญิงที่เหมาะสมที่สุดที่จะมีสายสะพายไทยแลนด์แปะอยู่ท่ามหน้าอกเขานะคะเพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นต้องเป็นเด็กของมิวส์เป็นใครก็ได้ที่คณะกรรมการ see fit ที่เห็นว่าคนนี้เหมาะสมนะคะชัดเจนนะไม่ต้องมาดราม่าจบค่ะนะคะใครที่อยากจะตัดคลิปช่วงนั้นที่เกดพูดเอาไปโพสต์ตามเพจนางงามต่างๆเชิญเลยค่ะเอาให้ชัดเจนแม่เกดไม่ต้องการดึงดราม่ามาให้กับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรให้กับลูกศิษย์ของ Muse by Metini เพราะฉะนั้นจะรอดูสวยๆอยู่ที่บ้านนะคะจบข่าว